ณประตูหลังโรงพยาบาลวันหนึ่ง ได้มีปีศาจร้ายตนหนึ่ง เดินเข้ามาเพื่อจะเข้าในโรงพยาบาล และในขณะนั้นเอง สิ่งที่มีคาดหวังก็เกิดขึ้น
เจ้าปีศาจทำไมเจ้าเข้ามาถึงไม่ปิดประตู รู้ไหมการปิดประตูมันทำให้สิ้นเปลือง BTU แอร์ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน เราต้องปิดประตูทุกครั้งเมื่อเข้ามา การปิดประตู ช่วยลด BTU แอร์ไม่ไหลออกไปทำให้เราประหยัดพลังงานนะครับ
Yes เจ้าปีศาจร้ายตนเดิม ยังไม่รู้สึกเข็ดหลาบในการกระทำผิด ยังเข้ามาใช้ลิฟต์ เพื่อที่จะไปชั้นสอง สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เจ้าปีศาจขึ้นตึกชั้นเดียวทำไมเจ้าถึงมาเดินขึ้นบันได มานี่ มานี่เลย รู้ไหมมันเปลืองพลังงาน นี่เดินขึ้นบันได จำไว้ เจ้าจงเดินขึ้นบันได เพื่อประหยัดพลังงาน เดินขึ้นบันได ประหยัดพลังงาน เพิ่มพลังกาย
เย่
จำไว้
ปีศาจตนเดิม ยังไม่เข้าใจการอนุรักษ์พลังงาน ยังมาใช้ห้องน้ำณที่โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี
ล้างมือดีกว่า
ในขณะนั้นเอง เจ้าปีศาจเปิดน้ำทิ้งไว้ สิ่งไม่คาดหวังก็เกิดขึ้น
เจ้าปีศาจเจ้าเอาอีกแล้ว ล้างมือทิ้งไว้ไม่ยอมปิดน้ำรู้ไหมมันสิ้นเปลืองน้ำขนาดไหน การปิดน้ำทุกครั้ง คือการประหยัดจงจำไว้